น้องชิลลี่ ลูกสาวพลอย ชิดจันทร์อายุครบ 10 ขวบ ยิ่งโตยิ่งสวย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆครับสำหรับน้องชิลลี่ ซื่อหมิงหง ลูกสาวคนโตของคุณแม่ยังเป๊ะพลอย ชิดจันทร์โดยเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแม่พลอยได้จัดงานปาร์ตี้เล็กๆฉลองวันเกิดให้กับลูกสาวปีนี้อายุครบ 10 ขวบแล้วโดยในอินสตาแกรมของแม่พลอยได้โพสต์ประมวลภาพงานวันเกิดซึ่งจัดขึ้นในธีมเจ้าหญิงพร้อมระบุแคปชั่นว่า 10 year old we love you baby ต้องยอมรับเลยว่าน้องชิลลี่ยิ่งโตยิ่งสวยงานนี้คุณพ่อเคนหงคงต้องไว้หนวดเฟิ้มรอเลยเพราะสาวๆบ้านนี้แต่ละคนหน้าตาสวยน่ารักกันทุกคนจริงๆครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ